นานถึง เก้า สัปดาห์
รู้สึกดีใจภูมิใจกับโลตัสมากๆนะคะที่มีแคมเปญราคาระดับประชาชน
ขอบคุณทุเรียนจากคุณยายนะคะ กำลังแกะเลยค่ะ
เตรียมช็อปไปกับมหกรรมสินค้าราคามหาชนเพื่อประหยัดเงินในกระเป๋า
เรามาดูเนื้อกัน
และให้คุณช้อปปิ้งได้คุ้มค่าที่สุด วันนี้ถึงยี่สิบกรกฎาคมนี้ช็อปได้ที่โลตัสทุกสาขานะครับ
ไม่ระวังสายขาดนะเนี่ย <laughs> ดูคนปอกทุเรียนนะคะ
ครั้งแรกของโฟโมสใหม่โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวมข้าวไร
จะได้ยินไหมคะ
ได้ได้ได้
ซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องและอื่นๆ
หนามเยอะ
โอ้โห
แท้สารอาหารหลากหลาย
กรีดลึกๆเลยค่ะ
ใหม่โฟโมสมัลติเกรนลองเลย
เห็นเจ้าของสวนเขาใช้มีดเล็กกว่านี้อีกอะค่ะ
แล้ว
ที่เขากรีดอะกรีดชึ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 ด
ยูโรช็อกโกพายรสบราวนี่พายนุ่มๆอร่อยชุ่มช็อกโกแลต
คุณยายอ่ะแจกทุเรียนทั้งหมู่บ้านเลยอะค่ะ
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม
<laughs> ได้กินทุกบ้านเลยตันเหรอ ได้กินพร้อมเพรียงกันทุกบ้านนะคะทั้งบ้านแอดมินบ้านลุงไข่นะคะบ้านคุณยาย
ยังอยู่กันที่อีกหนักเลยดีกว่าเรื่องของลุงปูหรือนายปู
แม่ของแม่นกด้วย
อายุหกสิบปีแล้วแต่หัวใจนี่กว้างใหญ่ไพศาล
อ่ะช่วยกันไหม อ่ะจับไว้ให้
ปานมหาสมุทร
โอ้โหหนูกรีดอ่ะหืม
ลุงปูตอนนี้ฉายามาแล้วนะอันนี้ขออภัยนะเขาบอกลุงปูผู้มากเมีย
คนบางคนอ่ะ
เอาเท่านักรักบางคนก็ว่าอย่างนี้แต่ไม่อยากเรียกเท่าเพราะว่าเพิ่งจะหกสิบเอง
อืม กำลังดีเลยอ่ะบี
เออ
นะคะแล้วก็ไปหลอกลวงหญิงสาวเนี่ยอย่างน้อยๆตอนนี้มีสิบสองคนนะคะเป็นสิบสองคนที่เธอกล้าออกมาเปิดเผยข้อมู่ลกล้าให้รายละเอียดกับทนายรัชพลเธอส่งตัวแทนมาก่อนสามคนมาเจอทนาย
ทำไมมันไม่มีกลิ่นหอมนะบี นะ อ๋อ ลูกใหญ
มาเจอกันโดยที่นัดหมายกันมานะเนี่ย
ดูนะคะ
คือตอนแรกสิบสองคนนี้นะ
อืม
ครับ
ไม่รู้จักกันเลยแต่ มีหนึ่งในนั้นแหละที่ระแคะระคายว่าน่าจะถูกหลอกนะคะก็เลยติดต่อหากัน
อร่อยมาก หืมถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้เละอันเนี่ยบี
นะคะแล้วก็ให้ข้อมูลซึ่งกันและกันจนรู้ว่า
กลิ่นมันไม่ออกอะรอให้กลิ่นออกไม่ออกสักทีอะ
อย่างน้อยๆตอนนี้มีผู้หญิงสิบสองคนโดนนายปูหลอกลวง
ครับ
นะคะมีความสัมพันธ์ด้วยทั้งๆที่นายปูมีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วแล้วจะเลิกก็เลิกไม่ได้
อันนี้ค่ะนี่ค่ะ <laughs> ขอบคุณคุณยายมากๆนะคะ ได้กินกันแบบ
จะไปเอาเรื่องจะแฉก็ไม่ได้เพราะนายปูมาขู่ว่า
วันนี้ น้องมุกปันไปโรงเรียน
เดี๋ยวจะให้เมียหลวงมาฟ้องชู
อื้อหื
ไม่ได้นะตามกฎหมายอ่ะโอ้
อ
บีชิมก่อนเลย
เธอก็เลยรวมตัวกันแล้วมาขอความช่วยเหลือนะคะ
ชิมให้คุณยายดูหน่อย
ครับ
หนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นคุณหนูยาอายุห้าสิบหกปีหญิงสาวที่ถูกหลอกนะคะผู้หญิงที่ถูกหลอกเนี่ยช่วงวัย
อืม
ตั้งแต่สี่สิบจนถึงหกสิบรุ่นราวคราวเดียวกับนายปูนะคะเธอบอกว่าเธอเป็นวิทยากรสอนพิเศษในเรือนจำรู้จัก
อร่อยมาก มันหวานมาก
อืม
กับนายปูเมื่อปีก่อน
อร่อยนะ
add Facebook มาคุยกันมา
อยากกินยันแกนเลยค่ะ
มามา
เรื่อยๆนะคะ นายปูบอกว่าไม่มีภรรยาหย่ามาแล้วตั้งแปดปีแต่มีลูกอยู่สามมีลูกสามคน
อืม นี่นะคะ
ปรากฏว่า
ทุเรียนของคุณยายนะคะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาคุณหนูยาโพสต์ข้อความที่นายปูบอกรักลงในสตอรี่ Facebook นายปูบอกให้ลบไม่ลบเลิกกัน
อืม อืม
เธอก็งง เอ๊ะทำไมถึงได้เปิดเผยไม่ได้
ครับ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีผู้หญิงทักมาหาว่าในปูน่ะ คนเนี้ยมีเมียอยู่แล้วนะ
ทุเรียนบ้านโป่งนครนะคะ
ถ้าหลวมตัวไปมีอะไรกับเขาแล้วก็พูดง่ายๆว่า
ใกล้ๆบ้านแม่นกเอง
โดน
ฟันแล้วทิ้ง
โอ้โฮ
อย่าหลวมตัวนะมีผู้หญิงทักมาเตือนคุณหนูยาแบบนี้
คุณยายอ่ะทั้งช่วยอุดหนุน
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ทั้งช่วยกิน
คุณหนูยาแค่ไปโพสต์ คือคิดว่าคบหากับลุงปูนะแค่ไปโพสต์รูปลุงปูเนี่ยลงในโซเชียลมีเดีย
ทั้งช่วยแบบสั่งสั่งให้แม่ค้ากินด้วยคุณยายแบบสุดๆมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นลุงปูข่มขู่เลย
ขอบคุณคุณยายมากๆ
ใช่
ให้ลบออก
เลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวไปเอานั่นก่อน
โอ้โฮ
เพราะความจริงมันเปิดเผยไง
ครับ
แล้วทีนี้ปรากฏว่าผู้หญิงอย่างน้อยๆนะ
อืม
สิบสอง คนก็เลยรวมตัวกันสร้างกลุ่มไลน์รวมผู้เสียหายแล้วมาแฉซึ่งกันและกันปรากฏว่ามันตลกมาก
หวานมันมากเลยค่ะ
เพราะในปูคนนี้นี่คือ คุยกับผู้หญิงทุกคนเหมือนกันหมด
อื้อฮือ
เวลาบอกรัก รักเนี่ยกอไก่สองตัวนี่
นี่
รักมาก
เขาเอาหนังสือแชตเนี่ยของลุงปูมาเทียบกัน
ค่ะ
ใช่
ส่งยังส่งเหมือนกันเลยตามรูป
เรียนต่ำ
อืม
อะ
ตอนเช้าส่งรูปดอกไม้ สิบสอง คนได้ดอกไม้ดอกเดียวกันหมด
นะ จะ
โอ้โฮ
ตอนสายส่งรูปกำลังนั่งทำงาน
ขอบคุณคุณยายหน่อยแล้ว
มุมเดียวกันหมดทั้งสิบสอง
ขอบคุณครับ
คน
หวานหวาน
โอ้โฮ
นะคะ
เจี๊ยบเลยครับคุณยายฮะ
โอ้โห คือแบบจะได้ไม่ผิดพลาดไงว่าคนนี้คุยเรื่องอะไร
หายใจซื้อขนมยาย ขอบคุณคุณยายมากๆนะคะ
คนนั้นคุยเรื่องอะไร
คนที่จะใช้โซเชียลมีเดียเก่งมาก
นี่ล่ะค่ะ แล้วปรากฏว่านายปูคนนี้ขู่บรรดาผู้หญิงเหล่านี้นะคะว่าจะให้เมียหลวงไปแจ้งความว่าพวกเธอเป็นชู้ เพราะพวกเธอไปขอร้องให้ในปูหยุดพฤติกรรมแบบนี้อายุต้องหกสิบเข้าไปแล้ว ถามในปูว่าถ้ามีคนไปทำกับลูกสาวตัวเองมั่งเนี่ยจะรู้สึกยังไง
จะกินหลายบ้านเลยค่ะคุณยายรอบเนี้ย
พวกเธอไม่รู้ว่าในปูมีภรรยาที่เขาคบหากับหลายอยู่แล้ว
ต้องขอบคุณคุณยายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ถูกทรมานนะ และที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เพราะไม่อยากให้ผู้หญิงคนอื่นต้องโดนแบบนี้ค่ะ
ขอให้คุณยายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ รวยๆค่ะคุณยาย
มีหลักฐานของ